มีชายคนหนึ่ง ปวดท้องอย่างรุนแรง ต้องรับการผ่าตัด โดยด่วน หมอใหญ่คนหนึ่งก็ได้รับมอบหมายให้ ผ่าตัดช่องท้อง คนไข้คนนี้ โดยมี พยาบาลหน้าใหม่นะมาทำหน้าที่ ส่งเครื่องมือผ่าตัดให้หมอ หลังจากผ่าตัดเสร็จ หมอก็ บอกว่า ปิดช่องท้องได้แล้ว บอกว่ามีพยาบาลคนหนึ่ง ก็คนที่ส่งเครื่องมือให้หมอนี่แหละบอกว่าไม่ได้ค่ะ ปิดช่องท้องไม่ได้ ทั้งหมอแล้วก็พยาบาลในทีมก็หันมามอง พยาบาลคนนี้นะ เพราะว่า ไปทักท้วง หมอใหญ่ เดี๋ยวแกก็อธิบายว่า แกเตรียมผ้าก๊อซ เอาไว้เนี่ย สิบสองชิ้น แต่ตอนนี้เนี่ยเห็นแค่สิบเอ็ดชิ้น อีกชิ้นอาจจะคาอยู่ในท้องก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องหาให้เจอยังปิดช่องท้องไม่ได้ หมอก็ยืนยันว่า ผ้าก๊อซทั้งหมดเนี่ย หมอ เอาออกมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ พยาบาลสาวก็บอกว่า มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน เพราะว่า เธอเตรียมมาสิบสองชิ้นพอดิบพอดีไม่ขาดไม่เกิน ส่วนหมอก็ยืนกรานว่า ครบแล้ว ปิดช่องท้องได้แล้ว แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมรับผิดชอบเอง แต่พยาบาลคนนั้นก็บอกว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้ ไม่ยอม ก็เกิดความตึงเครียดอยู่พักหนึ่งนะ และสุดท้ายนี่พยาบาลก็ สุดท้ายก็หมอนี่แหละ ก็หยิบผ้าก๊อซอีกชิ้นหนึ่งที่ซุกซ่อนเอาไว้ แสดงว่า ผ้าก๊อซนะ ออกมาจากท้องคนไข้ครบนะสิบสองชิ้น แต่หมอเนี่ย ต้องการทดสอบพยาบาลคนนี้ว่า รอบคอบแค่ไหน หมอก็พอใจนะ แล้วก็บอกพยาบาลคนนี้ว่าเนี่ย ขอชื่นชมนะที่คุณ ยืนยันในสิ่งที่เห็นว่าถูกต้อง คุณจะต้องประสบความเจริญความสำเร็จในวิชาชีพอย่างแน่นอน พยาบาลพยาบาลคนนี้น่าสนใจนะ ปกติ พยาบาลหน้าใหม่เนี่ย หรือพยาบาลหน้าเก่าก็ตามเนี่ยไม่ค่อยจะ กล้าทักท้วงหมอเท่าไหร่ แล้วแกก็รู้นะว่าการทักท้วงหมอแบบนี้เนี่ยหมอตั้งใจจะ เย็บปิดช่องท้องแล้วไปเบรกเอาไว้เนี่ย หมอคงจะไม่พอใจ แต่ว่า แกไม่ได้เห็นแก่ตัวเองนะไม่ได้นึกถึงตัวเองนึกถึงคนไข้ ว่าถ้าเกิดลืมผ้าก๊อซไว้ในท้องคนไข้นี่เดือดร้อนแน่ ไม่ใช่แกเดือดร้อนนะคนไข้เดือดร้อน ไอ้ความที่นึกถึงคนไข้มากกว่าตัวเองทำให้แกกล้านะที่จะ ทักท้วงหมอ ซึ่งเป็นหมอใหญ่ด้วย แต่ขณะเดียวกันหมอก็ต้องการ เช็คนะว่าพยาบาลคนนี้เป็นอย่างไร ต้องการทดสอบ ก็เลยซุกผ้าก๊อซหนึ่งชิ้นเอาไว้ เป็นวิธีการทดสอบ ดูคุณภาพของคนว่าเป็นยังไง แล้วก็ไม่ผิดหวังนะ เพราะหมอก็พบว่าพยาบาลคนนี้นี่ เป็นพยาบาลที่ดีมาก ไม่เพียงแต่นึกถึงคนไข้มากกว่าตัวเองเท่านั้นนะแต่ว่า ยังเป็นคนที่ กล้ายืนกรานในสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าถูกต้อง ถ้ามีคนจำนวนไม่น้อยเนี่ย แม้จะรู้ว่าถูกต้องนะแต่ว่าไม่กล้ายืนกราน เพราะกลัวว่าคนถูกท้วงจะไม่ชอบใจ เรียกว่า ให้ความสนใจให้คุณค่ากับความถูกใจมากกว่าความถูกต้อง แต่พยาบาลคนนี้แก เอาความถูกต้องเป็นหลัก คนอื่นจะไม่ถูกใจฉันไม่เป็นไร แต่ความถูกต้องคือ สวัสดิภาพ และความปลอดภัยของคนไข้ นี่เป็นบทเรียนที่ดีนะ ทั้งสำหรับพยาบาลแล้วก็ผู้เป็นหมอ บางครั้งเราก็ต้องมีการตรวจสอบ ทดสอบ คุณสมบัติของ ลูกน้อง นะ จะใช้วิธีการสอบถามไม่ได้นะก็ต้องใช้วิธีการสร้างสถานการณ์ เพื่อดูว่าลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือพยาบาล เขามีคุณสมบัติอย่างไร เขาตามน้ำหรือเขา ยืนหยัดในความถูกต้อง เขานึกถึงคนไข้หรือว่านึกถึงหน้าตัวเองนะ มันมีหมอคนหนึ่งนะ เป็นอาจารย์แพทย์ แกสอนนักศึกษาแพทย์ อยู่กลุ่มหนึ่งนะ ประมาณห้าคน แล้วก็ตอนท้ายๆปีเนี่ยก็มีการ ทดสอบ ภาคปฏิบัติ ก็ให้นักศึกษาแพทย์เนี่ย ไปราวคนไข้นะ แล้วก็ดูว่าเนี่ยนักศึกษาแพทย์ ปฏิบัติกับคนไข้อย่างไรนะ รักษาคนไข้อย่างไร เสร็จแล้วเนี่ยก็ ให้นักศึกษาทุกคนเข้ามาในห้อง ห้องบรรยาย บนโต๊ะในห้องเนี่ยก็มีแก้วบรรจุ ปัสสาวะ เต็มแก้วเลย แล้วหมอก็บอกว่าเนี่ย บางครั้งก็จำเป็นนะ ต้อง ทดสอบว่าปัสสาวะคนไข้เนี่ย อุณหภูมิเป็นยังไงอุ่นหรือเย็น ว่าแล้วแกก็เอานิ้วเนี่ยจิ้มเข้าไปที่ ก็ไปในถ้วยนะที่มีน้ำปัสสาวะ แล้วก็บอกให้นักศึกษาทุกคนทำตาม นักศึกษาก็กระอักกระอ่วนนะ แต่ก็ทำนะ เพราะว่าอาจารย์สั่งเอานิ้วจิ้มเข้าไปในน้ำปัสสาวะ แล้วอาจารย์ก็ถามว่าเป็นไง อุ่นหรือเย็น นักศึกษาบอกอุ่นครับแสดงว่าเพิ่งมาใหม่ๆแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ย นอกจากเราควรจะรู้ว่า ปัสสาวะเนี่ยอุ่นหรือเย็นแล้วเนี่ยควรจะรู้รสชาติด้วยนะ ว่ามันขม หรือว่า มันหวานนะ เพราะคนไข้ที่เบาหวานเนี่ย ปัสสาวะมันจะมีน้ำตาลมันหวาน ว่าแล้วอาจารย์ก็เอานิ้วเนี่ยที่จิ้ม น้ำปัสสาวะเนี่ย ยัดเข้าไปในปาก อม แล้วก็บอกนักศึกษาทุกคนทำตาม โอ้โหนักศึกษาหลายคนนี่ไม่กล้าเลยนะน้ำนิ้วที่เปื้อนปัสสาวะนี่ เอาใส่ปากนี่ แต่ทุกคนก็ทำตามนะด้วยความผะอืดผะอม พอเสร็จแล้วทุกคนก็ดีใจที่ผ่านพ้นการทดสอบได้ แต่ปรากฏว่า ทุกคนได้ศูนย์นะ ข้อนี้ทุกคนได้ศูนย์ หลายคนแปลกใจทำไมถึงได้ศูนย์ในเมื่อนักศึกษานี่ก็มีความอดทน อาจารย์สั่งก็ทำ แม้จะต้องอม นิ้วที่มีน้ำปัสสาวะของคนไข้ จะให้ผลว่าเพราะนักศึกษาไม่สังเกตว่าไอ้นิ้วของอาจารย์ที่ จิ้มน้ำปัสสาวะกับนิ้วที่ ใส่ปากเนี่ย มันคนละนิ้ว <laughs> นักศึกษาไม่ทันสังเกตนักศึกษาเอานิ้วเดียวกันที่จิ้มเข้าไปแล้วก็อม นักศึกษาเนี่ยสอบตกเรื่องการสังเกต อาจารย์นี่หลอกนักศึกษาเนี่ยแต่นักศึกษานี่ มองไม่เห็นไม่สังเกตว่านิ้วที่จิ้ม น้ำปัสสาวะ กับนิ้วที่อาจารย์อมนี่มัน คนละนิ้วกัน ก็เลยตกไปนะอันนี้ก็เป็นการทดสอบที่น่าสนใจ ทดสอบภาคปฏิบัติ ซึ่งมันไม่อยู่ในตำรานะแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ การทำงาน อาระเตรียมรับพร อิทิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว กิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตอนสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ยอมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด